Swift จี เอ นะคะ เป็นเครื่อง หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ ซีซี เกียร์ออโต้ รถปี สองพันสิบเจ็ด คันนี้ค่ะ เป็นรถที่ไมล์น้อยวิ่งไปที่ เก้าหมื่น โล ห้องสัมภาระคันนี้นะคะ นี่ก็ประมาณนี้เลยนะคะ ดูเหมือนพื้นที่น้อยไหมทุกคน ใช่ไหมนะคะ เดี๋ยวเรามาเพิ่มพื้นที่ห้องสัมภาระกันนะคะ ในพริบตาเห็นนะคะ พับเบาะลงไปได้เลยนะคะ นี่นะคะ แถมยังมีที่นั่งให้อีกหนึ่งตำแหน่งด้วยนะคะ ม่านบังแดดพลาสติกยังไม่ได้แกะ ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้อยู่กับพลอย พี เอส Auto กันอีกแล้วนะคะ ใครที่กดกระดิ่งกิ้งกิ้งไว้นะคะ แจ้งเตือนปุ๊บนะคะ ก็จะได้มาดูคลิปก่อนใครที่นี่เลยนะคะ ที พี เอส Auto บ้านสวนค่ะ เอาล่ะนะคะสำหรับใครที่ตามหารถ ห้า ประตู ใครที่ตามหารถเครื่อง หนึ่งจุดสองห้า นะคะ ใครที่ตามหารถใหม่น้อยๆนะคะ คุณภาพดีๆนะคะ คุณมาถูกช่องแล้วค่ะ เอาล่ะนะ วันนี้เดี๋ยวพาพาพามาดูรถนะคะ ลิ้นพันแล้วทุกคน โอเค ไปต่อนะคะ Swift จี เอ นะคะ เป็นเครื่อง หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ ซีซี เกียร์ออโต้ รถปี สองพันสิบเจ็ด คันนี้ค่ะ เป็นรถ ห้า ประตู กระจังหน้าเท่ๆนะคะ พูดถึง Swift นี่คือความเท่ ความสปอร์ต ความ ห้า ประตูนี่คุณมาเลยนะคะ แล้วก็เป็นรถขับดีขับสนุกด้วยนะ เอาล่ะนะ คันนี้นะคะสำหรับใครที่มีรายได้นะคะ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทขึ้นไป จะบอกว่าออกคนเดียวได้สบายเลย เอาล่ะ มาดูกันนะคะ คันนี้ได้อะไรบ้างนะคะ นี่ก็จะได้ล้อนะคะอ่ะในส่วนตรงนี้นะทุกคนไม่ต้องกังวลนะ ให้ดูกันนะคะ เป็นรถเข้าใหม่นะ แต่พอจะต้องปรับสภาพดูแลให้นะคะ อะไรที่หายไปสึกหรอนะคะ แต่เรื่องตัวเครื่องไม่มีชนหนักเปลี่ยนเครื่องจมน้ำแน่นอน ให้ดูกันแบบเรียวๆแบบนี้เลยนะคะ คันนี้ได้ล้อเดิมศูนย์ค่ะ พร้อมยางดันลอปนะคะ เอาไปใช้งานได้ยาวๆเลย ด้านข้างกระจกเป็นปรับไฟฟ้าค่ะ มือจับนะคะ นี่มือจับนะคะ เป็นสีเดียวกับตัวรถแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันที่ มุมด้านหลังกันบ้างนะคะสำหรับด้านหลังคันนี้นะคะ ก็จะเป็นรถ ห้า ประตูนะคะ ดีไซน์เท่ๆแบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาเปิดท้ายดูห้องสัมภาระกันค่ะ ห้องสัมภาระคันนี้นะคะ นี่ก็ประมาณนี้เลยนะคะ ดูเหมือนพื้นที่น้อยไหมทุกคน ใช่ไหมนะคะ เดี๋ยวเรามาเพิ่มพื้นที่ห้องสัมภาระกันนะคะ ในพริบตาเห็นนะคะ พับเบาะลงไปได้เลยนะคะ นี่นะคะ แถมยังมีที่นั่งให้อีกหนึ่งตำแหน่งด้วยนะคะ สามารถเอาเบาะที่นอนนะคะทำที่นอนด้านหลังได้ทุกคนนะคะ นั่นคือความกว้างของเขานะคะ สามารถใช้สอยได้ทั้งสองแบบเลยนะคะ เพิ่มพื้นที่ห้องสัมภาระแล้วก็ยังเป็นที่นั่งได้ด้วยนะคะ เดี๋ยวให้ดูว่ารถที่เดิมๆไม่เคยชนหนักเปลี่ยนเครื่องจมน้ำมานะคะ ตัวน็อต ตัวน็อตอยู่นี่ น็อตเดิมๆ เม็ดอาร์คเดิมๆ ตะเข็บเดิมจิกแล้วคืนตัวแบบนี้เลยนะครับสำหรับสาวๆ หรือใครที่ยังไม่ทราบนะ ใครทราบแล้วต้องขออภัยนะคะ ที่ต้องพูดซ้ำนะ โอเคนะคะ ตัวล็อกกลอนประตูนะคะ อยู่นี้แล้วนะจ๊ะ มาดูมุมด้านหลังกัน นี่นะคะ เป็นรถโปร่งๆนะ พื้นที่ด้านบนคือกว้างเยอะอยู่ เรานั่งก็จะได้แบบมีพื้นที่ได้รู้สึกความโปร่งความโล่งสบายอยู่นั้นเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันที่ภายในกันเลยดีกว่าค่ะ ภายใน passenger seats นะคะ มาดูกันนะคะ เปิดนี่ขึ้นเลยพับเบาะขึ้นนะคะ นี่แทนแทนนะคะ ก็จะได้ที่นั่งเพิ่มขึ้นนะคะ เพื่อนๆนั่งซ้อนสามได้ตำรวจไม่จับแน่นอนนะคะ เป็นรถนั่งสบายนะคะ ให้ดูกันว่านี่นะคะ เป็นพรมสวยๆ ลายสปอร์ตสวยๆนะคะ ไม่มีชำรุดนะ ดูได้เลยนะคะ ทุกจุดเลยค่ะ เอาล่ะนะคะ คันนี้นะคะมาดูกันบ้าง ว่าคนขับมีอะไรได้ได้อะไรบ้างนะคะนี่พวงมาลัยนะคะได้ได้ถุงลมนิรภัย เอส อาร์ เอส Airbag นะคะ ตรงกลางก็จะ basic เลยนะคะ มีช่องเสียบสาย ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ นะคะ เครื่องเสียง Pioneer นะคะ ได้เกียร์ออโต้นะคะ ตรงนี้แล้วก็ทุกอย่างนะคะ มีเกสใส่ของให้ ภาษีพรบเราต่อให้นะคะ ม่านบังแดดพลาสติกยังไม่ได้แกะ ม่านบังแดดกว้างอยู่นะทุกคนนะคะ ได้แบบกันแดดกันแบบเต็มๆที่เลยนะคะ คันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคันนะคะ ซูมเอาก่อน เป็นรถเบสิกใช้งานง่ายๆนะคะ เข้าใหม่เลยนะคะ อะไรที่สึกหรอทุกอย่าง เดี๋ยวเก็บงานให้ดูแลให้เปลี่ยนถ่ายของเหลวให้ทุกคน เปิดใจกันก่อนนะคะ กับราคาพิเศษเพียง สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท คันนี้นะคะ ผ่อนตลอดสัญญาที่ ห้าพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด บาทนะคะ แล้วก็เป็นรถที่ไมล์น้อยวิ่งไปที่ เก้าหมื่น โลนะคะ วันนี้ก็ขออภัยถ้าพลอยพูดผิดถูกไปบ้างนะคะอาจจะกุกกุกกักกักบ้างไม่ว่ากันนะนะคะ วันนี้ก็ไปดึงฟันมานะคะ เจ็บฟันมากนะคะ แต่ว่าโอเคราบรื่นและเพื่อนๆได้ข้อมูลครบแน่นอนนะคะ ออกรถกับ พี เอส Auto นะคะ เราก็มีบริการจัดไฟแนนซ์ถึงที่ส่งรถฟรีให้ทั่วไทยสำหรับเพื่อนๆที่จองมาวันนี้นะคะ จองกันเพียง หนึ่งพัน บาท เรามีเงินติดกระเป๋าให้ สองหมื่น บาทนะจ๊ะ เอาละนะคะ เดี๋ยวให้พลอยดูแลให้นะคะ แอดไลน์มาได้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งกิ้งๆนะ กดไลค์ กด subscribe กดแชร์